เจริญพรญาติธรรม ทุกคนทุกท่าน สำหรับเช้าวันนี้ พระอาจารย์ก็ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง เล่นการพนันมีโทษหกอย่าง การพนันเป็นหนึ่งอบายมุข ที่นำมาซึ่งความฉิบหายแก่ชีวิต และทรัพย์สินของตน ดังนั้นพระพุทธเจ้า จึงแสดงโทษเอาไว้ เพื่อให้เรารู้ว่า เมื่อเล่นไปแล้ว มันจะมีโทษประการใด มีความหายนะเกิดขึ้นอย่างไร มีความฉิบหายเกิดขึ้นกับชีวิตและครอบครัวอย่างไร ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อ เราชนะย่อมก่อเวร เพราะผู้ชนะ จะยึดเอาทรัพย์สิ่งของของผู้แพ้ ผู้แพ้ ก็ จะแค้นเคือง และผูกเวรพยาบาท ก่อให้เกิดการทำร้าย นะให้เกิดความเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตได้ เช่น เมื่อเราชนะเขา บางทีเขาก็ คิดว่าเราโกงเขา เขาก็จะ ทำร้ายเรานะด้วยวิธีการต่างๆ หรือแม้กระทั่ง เราชนะเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่เขาไม่ยอม ให้ทรัพย์ของเขาออกไปได้เขาก็ตามปล้นตามจี้ตามฆ่า เอาทรัพย์ของเขาคืนมา ด้วยประการและชนี้ นะที่มาเก๊าที่ไหนๆก็แล้วแต่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเป็นประจำ สอง เมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป เพราะผู้ที่ชนะ เขาได้เอาทรัพย์ของเราไป เพราะฉะนั้น การที่เรา ได้แพ้พนันทรัพย์สินของเราก็หมดไป เมื่อเราหมดไปเราก็อยากจะได้กลับคืนมา เราก็ลงทุนเล่นไปอีก เมื่อเล่นไปอีกก็หมดไปอีก ในที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ที่อยู่ที่อาศัย นะอาหารการกินทรัพย์สินเงินทองที่ทางก็หมดไป รถยนต์บ้านที่ทางก็หมดไป หรือบางทีก็ต้องเอาตัวเข้าไปจ่าย ดอกเบี้ยเงินพนัน หรือว่าไปแลกกับ การพนันให้เกิดขึ้น ต่างๆนานาหลายรูปแบบ ที่จะเกิดขึ้นกับความหายนะหรือความชิบหายที่เกิดขึ้นกับการพนัน ข้อที่สาม ทรัพย์ย่อมชิบหาย เพราะการพนันโดยมาก ต้องพนันด้วยเงินทอง เมื่อเพลิดเพลินในการพนัน ทรัพย์สินย่อมเสียหายไปทีละเล็กละน้อย และในที่สุดก็หมดเนื้อประดาตัว คนโบราณเขากล่าวว่า ไฟไหม้สิบครั้ง ยังไม่เท่าผีการพนันเข้าสิง ครั้งหนึ่ง เพราะ ไฟไหม้ก็ไหม้แต่ บ้านเรือน นะหลังคาเสาพื้นบ้าน มันไม่สามารถที่จะไหม้แผ่นดินที่อยู่อาศัยได้ ถึงแม้ว่า โฉนดที่อยู่ในบ้านจะไหม้ไป แต่ก็ มีอยู่ที่กรมที่ดินสามารถที่จะไปแจ้งและคัดลอกได้ แต่ถ้าผีการพนันเข้าสิง มันหมดทั้งบ้าน หมดทั้งที่ หมดทั้งรถ และไม่สามารถที่จะไปแจ้งเพื่อให้เอากลับคืนมาได้ เพราะ เขาได้ยึดไปเสียแล้ว ดังนั้นแล้ว ผีตัวนี้ มันนำความชิบหายมาให้ กับทรัพย์สินของตนเองเป็นอเนกอนันต์เลยทีเดียว ข้อที่สี่โทษของการพนันจะนำมาซึ่ง การที่ไม่มีใคร เชื่อถือถ้อยคำ เพราะเล่นการพนันแล้วทรัพย์สินย่อมหมดไป ทรัพย์สมบัติของตนเองก็รักษาไม่ได้ แล้วจะรักษาคำพูดได้อย่างไร ทำให้ไม่มีใครเชื่อถือในคำพูดของตน นะ เพราะว่า เมื่อเรายืมเงินใครแล้ว ไม่มีเงินเดือนหรือไม่มีอาชีพที่เป็นหลักที่จะหารายได้เข้ามาให้เป็นกอบเป็นกำ แล้วจะเอาที่ไหนไปใช้เขา มัวแต่เล่นการพนัน ก็หวังว่า จะ ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ มันก็ไม่มี อะไรจะใช้หนี้เขา เมื่อผัดวันประกันพรุ่งไปเขาก็ไม่เชื่อถือถ้อยคำที่เราได้รับปากเขาไว้ ข้อที่ห้า ความชิบหายที่เกิดจากการพนัน คือผู้เล่นการพนันนั้นเป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อน เป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจของเพื่อน ไม่น่าที่จะคบหา เพราะว่า เพื่อนฝูงที่เขาไม่เล่นการพนัน เขาก็ สบประมาทว่า วันวันหนึ่งไม่ทำมาหากินเลย เอาแต่เล่นการพนันนะ แล้วจะมีฐานะขึ้นมาได้อย่างไร นะ แล้วก็ กูจะไว้ใจมึงได้ยังไงว่ามึงจะพากูไปในทางที่ถูกต้อง ว่ามึงจะพากูไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองเพราะ ลำพังตัวมึงเองบ้านก็หมดรถก็หมดนะลูกเมียก็ลำบาก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ากูไว้วางใจให้มึงเป็นเพื่อนกับกู มันก็ ชิบหายไปด้วยกันเพราะฉะนั้นกูไม่ไว้วางใจมึงหรอกมึงจะพูดอะไรกูก็ไม่เชื่อนะมึงเดินห่างๆกูหน่อยก็ดีนะนะไม่ต้องนะมาทักทายกันเลยก็ได้เพราะว่า มึงมาทีไรมึงพากูชิบหายทุกที ข้อที่หก ความชิบหายของการเล่นการพนันก็คือ ผู้เล่นการพนันไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วยเพราะบุคคลผู้เล่นการพนันไม่มีการงานที่เป็นหลักเป็นฐานไม่มีอาชีพที่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกเมียได้ เพราะว่าการเล่นการพนันนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนในอาชีพในรายได้ แล้วก็เสียเวลาและ เมื่อมีทรัพย์สมบัติก็เอาไปจำนองจำนำไปขายเล่นการพนันเสียหมด ดังนั้นแล้ว นะไม่มีใครที่จะปรารถนาจะแต่งงานด้วยไม่ว่าผู้หญิงจะติดการพนันผู้ชายก็ไม่ปรารถนาผู้ชายจะติดการพนันผู้หญิงก็ไม่ปรารถนา เพราะถ้าใครเข้าไปมีผัวมีเมียที่ติดการพนันแล้ว มันก็จะมีแต่ความเสื่อมความชิบหายไปจนหมดสิ้น ไม่สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวได้เลยเพราะว่าหมกมุ่นอยู่กับการพนัน และ ไม่มีเวลาจะไปทำมาหากินวันวันหนึ่งก็เอาแต่เข้าบ่อนเล่นการพนันเข้าบ่อนเล่นการพนัน เมื่อเสียก็เสียดายอยากจะได้ก็มาเอา เงินไปต่อยอดเอาที่เอาทางไปจำนำต่อยอดนะเมื่อไปต่อยอดได้มานิดๆหน่อยๆก็ไม่พอที่จะใช้หนี้ถ้าไม่ได้มาที่ทางก็หมดไป บ้านสวนไร่นาก็หมดไปเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินก็หมดไปกับการพนันแล้วชีวิต ของตัวเองจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรขนาดตัวเองยังชิบหายเลยแล้วลูกเมียที่ อยู่ด้วยกัน มันจะ ไปด้วยกันได้อย่างไร ลูกก็ไม่มีเงินที่จะเรียนบ้านก็ไม่มีที่จะอยู่ ที่ทางทำมาหากินก็ไม่มี แล้วอย่างนี้มันจะไปประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไร มันก็มีแต่ความชิบหายมีแต่ความเสื่อมลงไปทุกทีทุกที ดังที่มันเป็นอยู่ ดังที่เราเห็นอยู่ ไม่ว่าคนรอบบ้านก็ดี ไม่ว่าตัวเราเองก็ดี นะที่เราติดการพนัน เยอะๆ นะไม่ว่าจะเป็นการพนันรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะเป็นไพ่ เป็นไฮโล เป็นถั่วโป เป็น หวย นะบนดินใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นหวยออนไลน์ก็ดี สารพัดการพนันที่มันจะมีเกิดขึ้น หวยไทย หวยลาว หวยพม่า หวยอเมริกาอะไรก็แล้วแต่เถอะ มันไม่ได้นำมาซึ่งความ เจริญรุ่งเรือง มันนำมาซึ่งความชิบหายแต่ผู้เล่น นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ดังที่มีข่าวอยู่ ปรากฏอยู่ใน เร็วๆนี้นะ ถูกหวยยี่สิบเจ็ดล้าน นะถูกเกือบทั้งหมู่บ้านนะเจ้ามือหนี เห็นไหม เมื่อถูกแล้วเจ้ามือหนี มันก็ไม่ได้ตังค์ นะเจ้ามือก็เจ๊ง แต่เวลากิน มันกินเรา แต่เวลาจ่ายมันไม่จ่ายเรา เพราะฉะนั้นแล้วความชิบหายมันก็เกิดขึ้น นะนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้น จากการเล่นการพนันมันไม่ได้มีส่วนดีใดๆเกิดขึ้นเลยการพนัน ถ้าไม่โกงก็ไม่รวย ถ้าโกง ก็รวยแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวก็หมดไป นะเพราะมันเป็นเงินร้อน และถ้าถูกจับได้ก็ถูกทำร้ายถูกตัดมือถูก ทำร้ายถูกตีถูกฆ่าอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เล่นการพนัน นะก็ยุติ เอาไว้บ้างหรือว่าผ่อนผ่อนเอาไว้บ้าง แต่บางคนก็เล่นแบบฉลาดนะคือแบบ เล่นแบบเสียไม่ได้ขำๆไป นะ งวดละใบครึ่งใบ พอให้ชื่นใจพอให้ได้ลุ้นบ้าง นะ เมื่อไม่ เมื่อไม่ถูกก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะ ก็ถ้าถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไร นะดังนี้ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เรารับได้ก็ ก็พิจารณาดูให้เกิดความเหมาะสมอย่าให้ถึงกับล่มจม หรือว่าชิบหายให้เกิดขึ้นใดๆเลย นะดังนั้นพระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องโทษของการเล่นการพนันหกอย่างที่จะนำไปสู่ความฉิบหายมาพอสมควรแก่เวลาแล้วก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงนำพาให้เราท่านทั้งหลาย พบกับความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยพยานอันตรายใดๆร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีปัญญาปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปจนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานทั้งตัวเองและบริวารเถิด นิพพานปัจจโยโหตุ